มวยหนุ่มผู้นี้จากกำแพงเพชรครับขอเด็ดแชมป์จากจีนครับคุณผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรมาดูครับนี่ครับเปิดตัวมาครับนี่คือไข่หวานแท้เกียรติฉัตรชัยครับแหมชื่อน่ารักเลยทีเดียวครับนี่ครับไข่หวานแท้จริงๆนะฮะชื่อตามนี้เลยครับนี่คือ นักชกหนุ่มน้อยจากกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ ฟอร์มก็แพ้บ้างชนะบ้างตามประสาครับได้โอกาสไปชกที่ประเทศจีนครับใน รายการ M1 China Professional มวยไทยนะครับ ในสหพันธ์ของ IKC K9 นะครับก็ International Kickboxing Championship นะครับ K9 เมื่อวันที่ 30 ครับเดือนมีนาคมปี 2562 ครับนี่เปิดตัวมาครับนี่คือหลิวฉิงนะครับแหมดูครับท่าทางเก๋าจัดเก๋าเกมอย่างจริงครับนี่แชมป์จากประเทศจีนครับ เอาละครับต้องดูว่าทางด้านของไข่หวานแท้ครับจะประมือกับหลิวฉิงยังไงครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับคุณผู้ชมครับหรือช่องพาพวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับ เอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับน้องไข่หวานแท้ เกียรติฉัตรชัยครับนี่คือหลิวฉิงนะครับ นี่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ ชื่อศึกก็ศึก M1 China Professional มวยไทย IKC K9 Championship 2019 ครับจัดขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวครับ Capital University of Physics Education and Sports Beijing ครับก็ปักกิ่งครับเป็น stadium ที่สามารถบรรจุคนดูได้มากถึง 6,000 คนเลยครับไม่ธรรมดาครับ stadium นี้ครับเรียกว่าใหญ่มากครับกรรมการเอ้า กรรมการนักมวยไหว้ครูยังไม่เสร็จกรรมการ ชี้ให้นักมวยเข้ามุมเอ้า อะไรวะกรรมการแลท่าว่าจะไม่ใช่คนไทยครับไม่ใช่คนไทยไม่กรรมการ ไม่เข้าใจกันไหว้ครูหรือเปล่าครับนี่ก็เพิ่งจะเริ่มกราบเองนะครับ โอ้ไล่นักมวยเราเข้ามุมเสียแล้วครับกรรมการครับไอ้ยา ไม่พลือครับคุณผู้ชมครับมาแล ring girl กันดีกว่านะครับมาแล ring girl ครับ ring girl สาวจีนครับ นี่ครับ สดชื่นและมีพลังครับคุณผู้ชมครับน้องชูป้ายยกที่หนึ่งครับ จัดขึ้นที่ปักกิ่งครับนี่ก็สาวปักกิ่งแหละครับ ปักกิ่งปักชำนะครับแหมไม่ใช่ครับนั่นการเกษตรนะ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ ศึกนี้มีการชิงแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกที่นี่ด้วยนะครับ อ๋อเป็นWPMTA นะฮะไม่ใช่ของ WPMF นะครับ เอามาดูกันดีกว่าครับ ว่าไฟนี้จะเป็นอย่างไรครับ หนุ่มน้อยจากกำแพงเพชร จะเด็ดจอมเก่าแชมป์มวยจีนได้หรือเปล่าครับ สู้กันในกติกามวยไทยนะครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าห้ามาแข้งขวาเจาะข้ามมาแข้งซ้ายเตะเข้าไปเนี่ยมันชัดเข้าไปหมดเดียว ซ้ายเตะข้ามมาเข้าซ้ายแทงแหลมเพียบนะเข่าซ้ายแหลมเพียบเลยครับทางของไข่หวานแท้ครับ1-2มาเข้าซ้ายถึงหน้าเลยครับไข่หวานแท้หลิวชิงก็หลิวชิงถึงกับถอยร่นครับหลิวชิงเจอแข้งซ้ายเอาราดครับราด อันนี้ราดแปลว่าลื่นนะครับ โอ้ราดเสียเองครับไม่พลือครับไม่พลือน้องบ่าวเหอนะไม่พลือคือไม่เป็นอะไรครับแข้งขวาเจอ1-2ครับจังหวะนี้คีบคอมาคีบคอมาเข้าซ้ายแทงแหลมเพียบเข่าขวาตีขึ้นครับหลิวชิงเข่าขวาตีมาเข่าซ้ายแหลมเพียบจะเจอของเข่าซ้ายแหลมเพียบกับไข่หวานโอ้หลิวชิงจะพลือโชว์เข่าซ้ายแหลมเพียบหลิวชิงโอ้จะเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับโอ้เพลียงแปลว่าเพลียงพล้ำนะครับโอ้หลิวชิงมองหาพี่เลี้ยงเลยครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับเข้าซ้ายแหลมเพียบจะได้ของไข่หวานแท้1-2จากหลิวชิงเข้าซ้ายแหลมเพียบไข่หวานแท้เข้าขวาหลิวชิงจังหวะนี้ครับแลกเขาแลกวงในเข้าซ้ายเข้าขวาขึ้นมาเข้าซ้ายเพียบเข้าไปเข้าขวาขึ้นมาเข้าซ้ายผางเข้าไปจังหวะเข้าซ้าย เอาแล้วครับ นี่ เอาแล้วครับว่าพลือครับว่าพลือครับพี่บ่าวครับพี่บ่าวคนจีนครับแหม หลิวชิงนะแข้งซ้ายครับทางด้านของ ไข่หวานแข้งซ้ายมาครับเข้าซ้ายขึ้นไปจะไม่ขี้มาขี้มาเข้าซ้ายอีกทีครับเข้าซ้ายมาเข้าขวาอีกที แหลกวงในครับเห็นว่าเขานี่ไม่ถนัดวงในครับแต่ต้องเข้าซ้ายใส่หน้าครับโอ้กดหัวลงมานะครับ กดหัวลงมาแล้วเข่าใส่หัวเลยครับโอ้โหร้อยครับร้อยครับน้องไข่หวานแท้ครับไข่หวานแท้หวานเจี๊ยบเลยครับ จังหวะนี้เทปซ้ายมาหมดเดียว โอ้ ร้อยเลยครับเข่าขวาครับจังหวะนี้ขี้มาครับขี้มาเข่าซ้ายครับ แม่ นี่คือหนึ่งในการวางแผนของนักมวยไทยครับถ้าเห็นคู่ต่อสู้นี่เรียกว่าสู้ไม่ได้หรือว่าเพลี่ยงพล้ำในลูกไม้แม่ไม้ไหนก็จะใช้แผนนั้นนะครับ ถ้าเห็นว่าคู่ต่อสู้แพ้เข่าก็เราก็เน้นเข่าแล้วครับ แม่แข้งซ้ายครับ ทางด้านของไข่หวานแท้ จะมาคีบคอมาครับนักชกจากกำแพงเพชรผู้นี้เข่าขวาครับเจอเข่าขวาไข่หวานแท้โอ้หลิวชิงแก้การคีบคอไม่เป็นนะครับ หลิวชิงแก้คีบคอไม่เป็นครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ครับเข่าตีเข้าไปมาคีบมาคีบกดมากดอยู่เลยครับแม่ โอ้ ร้อยแรงครับร้อยแรงครับร้อยแรงแกงส้มเลยครับผมจังหวะนี้ครับทีมาครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับขี่มาขี่มาหมุนมาตีซ้ายไปหนึ่งทีครับขี่มาตีซ้ายเข้าไปครับไอ้ย่าได้แรงอกครับได้แรงอกนะแทงซ้ายอีกแล้วครับทางด้านของน้องไข่หวานแท้ครับ จังหวะนี้ นี่ผมพากย์ในสไตล์เหมือนพากย์แบบไลฟ์สดนะครับ1-2ครับศอกขวาครับน้องไข่หวานแท้1-2มาหลิวฉิงเข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าซ้ายไข่หวานแท้กดลงมากดลงมาตีเข่าขวามาหลิวฉิงหลิวฉิงพยายามตีกดลงมากดหัวลงมาครับกดหัวลงมากดหัวลงมานะ อ้าวเอาละครับลุยกันต่อครับมาจังหวะนี้ซ้ายมันเจอซ้ายไปครับเม็ดยกเซเลวฮะหมดยกเสียวแล้วครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ แม่เอาแล้วครับแค่ยกแรกมาครับ มีถาดครับ <laughs> โอ้เก้าอี้เขาเป็นแบบหมุนนะฮะ เก้าอี้เขาเป็นแบบหมุนเห็นไหมครับเป็นแท่งเหล็กแบบหมุนนะครับเก้าอี้ฮะ โอ้ โอเคครับเพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้ก็สะดวกดีครับไม่ต้องยกเก้าอี้เข้าออกนะครับหมุนเอาได้เลยครับ มาเดี๋ยวค่อยเสนอสนามมวยภูธรแถวนี้ทำแบบนี้บ้างนะครับ ผมว่าดีครับผมว่าดีสะดวกนะครับ สะดวกดีโอเคมี ring girl เดินถือป้ายไหมครับ ถ้าไม่มีผมกดข้ามนะครับ มีไหมครับ มีครับโอเคไม่ข้ามครับ <laughs> ไม่ข้ามไม่ข้าม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในช่องทางของ YouTube ฝากกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำครับแล้วก็น้อง ring girl ก็จะเดินให้ดูอย่างร้อยๆครับ ในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับคุณผู้ชมครับ เอาเดินแป๊บเดียวครับ เดินแป๊บเดียวพอให้เสียหัวใจครับ อะไรกันต่อพี่บ่าวเฮ้อน้องบ่าวเฮ้อพี่สาวเฮ้อน้องสาวเฮ้อจังหวะนี้นะอะไรกันต่อครับคุณผู้ชมครับ สับมือครับ เข็บเดินมาครับ แข้งซ้ายครับเตะไปครับเจอทีบซ้ายมา ทีบขวาเข้าหน้าเลยครับจังหวะนี้หมุนเข้ามา1-2ครับ1 2 3ครับหมัดขวาธนครเจอเข่าซ้ายครับหลิวฉิงนี่พยายามจะสาวหมัดใส่แต่ว่าเจอคีบคอตีเข่าทางด้านของไข่หวานแท้นะครับ โอ้ไม่ใช่เรื่องงานเข่าซ้ายครับ จังหวะนี้ไข่หวานแท้หลิวฉิงพยายามจะใช้หมัดรัวเข้าใส่ครับเข่าขวา ทางด้านของไข่หวานแท้จับพลิกมาแล้วเข่าซ้ายเข้าขวาแทงแหลมเพียบกดหัวลงมากดหัวลงมา แล้วครับ นี่ ทางด้านของหลิวฉิงนี่แก้การคีบคอไม่เป็นนะครับเข่าซ้ายครับ จังหวะนี้ครับงัดลงมาครับเข่าซ้ายกระทุ้ง หลิวฉิงก็ทำอะไรไม่ได้ครับเข่าซ้ายอีกทีก่อนจากครับกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อนจังหวะนี้โน่กรรมการไม่รู้จะช่วยพันพลือแล้วนะกรรมการไม่รู้จะช่วยหลิวฉิงยังไงแล้วนะครับ หลิวฉิงพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับ เข่าซ้ายครับทางด้านของไข่หวานแท้ครับ หลิวฉิงรัดเอวไม่เป็นด้วยนะฮะ รัดเอวลงล่างไม่เป็นนะครับแก้ไม่ได้ครับหลิวฉิงครับ โอ้ มาครับจังหวะนี้ครับศอกซ้ายดักไว้ไข่หวานแท้อัดลำตัวหลิวฉิงอัดลำตัวเข้าไปหลิวฉิง เข่าซ้ายครับทางของไข่หวานแท้ครับ มาครับเข่าซ้ายไข่หวานแท้เข่าซ้ายไข่หวานแท้เข่าขวาหลิวฉิง กดมาเข่าซ้ายเข้าไปครับโอ้เข่าซ้ายพันตลอดไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวครับ โอ้ จังหวะนี้เดินเข้ามาครับแข้งซ้ายครับ มาครับว่าเพลือครับเข่าซ้ายอีกทีครับ รัดคอไว้ครับรัดคอตีมาครับมวย มาครับกรรมการแยกก้อนน้ำมาแยกก้อนแยกมาเร็วแยกมาตีเข้ากันไหมนะแยกมาตีเข้ากันไหมนะแยกมาตีเข้ากันใหม่แล้วกันครับหลิวฉิงเดินเข้ามา1 2 3ครับหลิวฉิงหมัดขวาหลิวฉิงคีบคอไว้ครับเข่าซ้ายครับจังหวะนี้คีบมา คีบมาหลิวฉิงพยายามจะอย่างไรหลิวฉิงถอดหัวหลิวฉิงเวียนหมัดขวา คีบคอไว้ครับท่านของไข่หวานแท้เข่าขวาไข่หวานแท้ครับถึงกับกระทุ้งสะดุ้งโยงจังหวะนี้เข่าซ้ายไข่หวานแท้เข้ามาครับเข่าขวาหลิวฉิง กดคอไว้ก่อนครับกดเอาไว้ครับไอ้ย่า กดไว้แบบนี้กรรมการแยกมาหนองเบ้าแยกมาจากว่านี่นะ แยกมาครับผมจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับแข้งซ้ายไปถึงนี้ครับมัดซ้ายขวาครับเอาลงมากอดคอเอาไว้ ตีเข่าขวาครับท่านของไข่หวานแท้ โอ้ มาครับยังไงครับไข่หวานแท้ครับเข่าขวา นักชกหนุ่มน้อยจากกำแพงเพชรนะครับ กรรมการแยกก้อนน้องเบ้าแยกก้อนแยกก้อนเร็ว สมือมาว่าไม่จังหวะนี้นะ แขบยนหาครับถีบซ้ายครับจังหวะนี้ครับ อัดมาครับเข่าซ้ายครับไข่หวานแท้ ว่าพลือครับเข่าขวาไข่หวานแท้ครับเข่าตีเข้าไปตีมันได้ทั้งยกแล้วครับผมจังหวะนี้ กดลงมาครับ ครับแล้วก็หมดยกครับนี่เห็นไหมพอหมดยกแล้วก็หมุนเก้าอี้มาได้เลยนะครับ สะดวกดีครับชูมือทำไมก่อนครับ มั่นใจอะไรครับหลิวชิงครับหลิวชิง หลิวชิงมั่นใจอะไรครับหลิวชิง โทษแทงเข้าจะไปแบบนั้นมั่นใจเสียแล้วมาดู ring girl กันดีกว่าครับ ระหว่างชม ring girl ก็คนบรรยายก็ขออนุญาตซดน้ำครับ เพื่อความสดชื่นครับเพื่อความสดชื่นรื่นรมครับคุณผู้ชมครับ ring girl <laughs> ring girl เดินปัดเดียว ring girl ลงไปเสียแล้วครับเพราะฉะนั้นผมจะข้ามครับ ไม่มี ring girl ก็ไม่รู้จะดูทำพรื้แล้วครับ ตีดูทำพรื้ไม่มี ring girl อะไรกันต่อครับเช็ดน้ำครับเช็ดน้ำครับเช็ดน้ำจังหวะนี้ครับ แล้วก็ต้องพี่เบาให้น้องเบาเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าเข้ามาได้เลยครับจังหวะนี้ครับ1 2มาครับ คีบคอมาคีบคอมา หมุนมาครับเข่าซ้ายครับ ไข่หวานแท้จังหวะนี้เข้ามาไข่หวานเข่าซ้ายไข่หวานแท้ครับมัดขวาลิวชิงเข้าขวาลิวชิงเข้าซ้ายใส่หวานแท้จะเข้าไปเข้ามาตีเข้าไว้ครับตีอีกทีครับโอ้โหกรรมการแยกมาก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อนจังหวะนี้นะ แยกก่อนครับผมจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับหลิวฉิงครับคีบเข้ามาเข้าซ้ายเข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าซ้ายไข่หวานแท้ครับ เข้าซ้ายเข้ามาหลิวชิงหลิวชิงดุนทุรนทุรายหลิวชิงพยายามจะให้ตัวเองรอดจากการตีเข่าให้ได้แต่หลิวชิงแก้การคีบคอไม่เป็นครับหลิวชิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ต้องทำนายอนาคตเลยครับ มาจากนี้ทางด้านของหลิวชิงไม่สามารถที่จะเอาไข่หวานแท้ให้น็อกได้นี่ ผลคะแนนผมว่ายังไงก็โกงไม่ขึ้นนะฮะถ้าจะโกงนะฮะแต่คงไม่โกงแล้วครับจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายครับ แม่ กรรมการแยกบอลแยกแย่เลยแย่แต่อย่าแยกยากครับแยกยากยากแยกเสียแล้วครับ จังหวะนี้ครับเข้าซ้ายครับท่านของไข่หวานแท้ครับเข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าซ้ายไข่หวานแท้อีกที เข้าซ้ายไข่หวานแท้เสียบแหลมเพียบเข้าซ้ายมาครับท่านเข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าซ้ายไข่หวานแท้แท้แท้โอ้ โอ้ หวานแท้น้ำตาลไม่ต้องนะครับจังหวะนี้ครับเข้ามาครับเข้าซ้ายไข่หวานแท้เพื่อสุขภาพ จังหวะนี้ยังไงดี มาครับกดไว้ก่อนครับ เข้าซ้ายไข่หวานแท้ครับ เข้าซ้ายไข่หวานแท้น้ำตาล 100% เข้าซ้ายไข่หวานแท้เข้าไปครับโอ้โห โดนเข่าซ้ายของไข่หวานเข้าไปบ่อยๆระวังจะเป็นเบาหวานนะครับผมจังหวะนี้ครับ กรรมการฟังมั่งเลย บอกให้หยุดนะกรรมการไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับ จังหวะนี้ เข้ามาครับผมจังหวะนี้ครับเข้าขวาอีกทีครับไข่หวานแท้ครับเข้าอีกทีครับโอ้โหเข่าเข้าไปครับอิ่มหรือยังครับหลิวชิงครับอิ่มเข่าหรือยังเอ่ยครับเข่าขวาอีกทีครับโอ้โหเจอ เข่าครับ โอ้โหเข่าแบบ non-stop ไปเลยครับ โอ้เข่าดีเจเปิดในผับเลยครับดีเจ non-stop เข่าครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้าหาครับขี่มาครับ เข่าซ้ายครับได้แรงอกเข่าซ้ายครับได้แรงอกเข่าอีกทีครับเอาเข่าขึ้นมาจับหมุนมาจับหมุนเข่าซ้ายครับเข่าขวา เข่าขวาตีเข้าไป แล้วก็ล็อกไว้ครับผมจังหวะนี้ครับ ดันเข้ามาครับ มาเพื่อพี่บ้าหมดแรงยัง มาครับหลิวชิงเดินเข้ามาหลิวชิงก็ไม่มีอาวุธอย่างอื่นเลยครับหลิวชิงครับหลิวชิง นี่ก็สาวหมัดอย่างเดียวเลยครับ ลูกแข้งลูกถีบหลิวชิงไม่มีครับ เข้ามาครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเข้าอีกทีครับกรรมการแยกตะแยกตะ กรรมการยังมาครับกรรมการ โอ้ไม่รู้กรรมการก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับเข้าซ้ายครับ จังหวะนี้ขี้ปีครับเข้าขวาเข้าซ้ายอีกทีเข้าซ้ายอีกทีครับเข้าอีกทีครับ โอ้ โอ้แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับแม่หลิวชิงจับไข่หวานแท้อุ้มเลยครับ บอกว่าน้องไข่หวานแท้คนนี้ได้แรงอกเลยครับโอ้โห ขอบคุณครับ ก็ น่าจะรู้ผลของตัวเองครับ นี่ครับก็ นะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะพูดถึงกับพ่น <laughs> กรรมการมองหน้าเลยครับ กรรมการมองหน้าเลยครับถึงกับพ่นครับยังมีการยังชูมือแม่ยังชูมือมีความมั่นใจครับ ชูมือโบกมีความมั่นใจครับหลิวฉิงครับ โอ้โห ดูครับนี่ครับโอ้ชูมือยังมั่นใจครับเรื่องของหลิวฉิงครับ คือถ้าจะมีตัดสินพลิกแพลงอะไรสักอย่างมันก็น่าเกลียดเกินนะแต่คงไม่มีหรอกครับ มันชัดเจนสักขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ๋อนี่ต้องรอพิธีกรขึ้นเวทีครับพิธีกรไปไหนมาครับพิธีกรครับ แหมจังหวะนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ช่องพากย์มวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับ เอกลักษณ์ของช่องนี้ครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ในช่องทาง Facebook Follow ติดตามครับในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ หน้าตาหลิวฉิงเนี่ยก็คล้ายๆเฉินหลงตอน ที่วัยกลางคนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ผู้ชนะก็เป็นทางด้านของไข่หวานแท้นะครับผมแสดงความยินดีกับน้องไข่หวานแท้ด้วยนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปครับสำหรับคู่นี้ครับ ยินดีกับน้องไข่หวานแท้นะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ มีฉากที่ทางด้านของริงเกิลขึ้นมามอบรางวัลด้วยนะครับดูกันต่อก่อนแล้วกันนะครับมาดูริงเกิลนะครับ ริงเกิลหน้าเหมือนบอกบุญไม่รับสักเท่าไหร่ครับริงเกิลครับสงสัย ริงเกิลไม่พอใจหรือเปล่าครับ ถ่ายรูปร่วมกันครับจบแค่นี้ครับน้องขึ้นมาแป๊บเดียวน้องรีบไปนะ โอ้โหเอาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ